ยาจีครับ
ฮะ
ที่จริงแล้วตอนนี้ตึกจีน
อ่ะอิงเชิญมาเหรอ
เฮ้ยคุณหลัวว่าได้ยังไงเนี่ย
ย่าจีบอกว่าวันนี้จะมาเก็บของ ก็เลยแวะมาช่วยนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อถ้าไม่บอกฉันนึกว่านัดกันมาซะอีกนะ
ย่าจีคะ
หืม
ที่จริงแล้วมีเรื่องบางอย่างฉันอยากจะบอกย่า
โอ้โห เก่ามากเลย ต้องเก็บกวาดนานมากเลยนะเนี่ย
ลูกคู่พี่บังเอิญจัง
คุณเติ้ง ตอนนี้ผมพอจะทราบสภาพตึกแล้ว ถ้าจะส่งมอบบ้าน อย่าลืมบอกพวกเราก่อนนะ เรายื่นขอรื้อถอนแล้ว
ฮะ
ฮะ
มีงานต้องทำอีกนะ
ลื้ออะไรกันลื้ออะไรกันทำไมถึงลื้อ
คุณย่าจีบ้านเก่าเกินไปเราจะรื้อถอน
อาหมินบอกว่าจะรักษาตึกนี่ไว้
ที่นี่เก่ามากซ่อมไม่ได้
ฮะ
พอขายปุ๊บก็ได้กำไร60 ล้านถามหน่อยใครไม่อยากได้
ราคาตึกจีนใช้เงินวัดค่าไม่ได้นะ
เก่าไม่ไปใหม่ไม่มาอย่าเป็นไดโนเสาร์สิ
ทำแบบนี้ขัดต่อเจตนารมณ์ของพ่อฉัน
ฮะ ฉันขายตึกนี้ให้นาย ทำไมถึงให้เขาตัดสินใจล่ะเขาบอกว่าจะรื้อถอน
ขอโทษด้วยยาจีคำสองคำผมอธิบายไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ตึกจีนโรงงานเล่นยวนเป็นคนซื้อไปผมไม่ใช่หุ้นส่วนผมตัดสินใจไม่ได้
แต่ตอนเราเซ็นสัญญากันไม่ได้บอกว่าจะรื้อตึกนี้นี่ ถ้าจะรื้อถอนฉันก็ไม่ขาย
ย่าจีจะเป็นคนเซ็นสัญญาเองในนั้นมีข้อตกลงต้องขายต้องซื้อ ถ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ไม่เพียงจะใช้เงินมัดจำ2 เท่าผมมีสิทธิ์ได้ร้องค่าส่วนต่างคืนด้วยตอนนี้ราคาตลาดคือ120 ล้าน แต่ถ้าย่าไม่อยากขายจริงๆก็ได้แค่จ่ายผม60 ล้านก็พอ ไม่ได้ถามคุณหลัวเลยแล้วกันให้คุณย่าเซ็นนี่
ฮะเออ
คุณโกหก เซ็นโดยปิดบังผมคุณรู้แต่แรกแล้วว่าพวกเขาจะขายตึก
ฉันไม่รู้ ฉันนึกว่าพวกเขาแค่
นึกว่าฉันนึกว่าเธอดูแลพี่สาวดีนึกว่าเป็นคนดีที่แท้รวมหัวกับพวกเขามาหลอกฉัน
เปล่านะคะ หนูเปล่านะ
โอ้โหโอ้โห
ยาจีอย่าโมโหเรากลับกันก่อนหาทางแก้ไขด้วยกัน
一切就讓你去醫，為我這。